ไปดูทางฝั่งของประเทศจีนกันบ้างนะคะ จีนค่ะได้ออกมาเปิดเผยว่าทั่วโลกนะคะต้องการรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV มากกว่าที่เป็นอยู่ขณะนี้ หากต้องการที่จะรับมือกับสภาวะโลกร้อนค่ะ เลี่ยวมินรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของจีนนะคะระบุว่ากำลังการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ของจีนมีส่วนช่วยโลกต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและจำกัดอัตราเงินเฟ้อนับเป็นเวลาหลายทศวรรษนะคะที่จีนเป็นแรงผลักดันในการลดภาวะเงินเฟ้อให้กับโลกด้วยการจัดหาสินค้าสำเร็จรูปที่คุ้มราคา บูมเบิร์กระบุว่ากล่าวเรื่องนี้ในการประชุมรัฐมนตรีคลังและผู้ว่าการธนาคารกลางเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่ 20 แห่งหรือ G20 ที่เมืองริโอเดจาเนโรของบราซิลและเป็นการตอบโต้เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐที่วิจารณ์ว่าจีนผลิตรถ EV มากเกินไปรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจีนกล่าวด้วยว่าขณะนี้จีนยังจัดหาสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับทั่วโลกเนื่องจากประเทศต่างๆต้องการบรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนภายในปี 2573 และความต้องการรถยนต์พลังงานใหม่ทั่วโลกในเวลานั้นน่าจะอยู่ที่ราว 45-75 ล้านคันตามการประเมินขององค์การพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA ซึ่งเกินขีดความสามารถในการผลิตปัจจุบันไปมากทั้งนี้จีนกำลังเผชิญกับอุปสรรคทางการค้าจากเขตเศรษฐกิจพัฒนาแล้วอาทิสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือ EU ซึ่งกังวลเกี่ยวกับกำลังการผลิตที่ล้นเกินของจีนรวมถึงผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและบริษัทในประเทศจนทำให้ทั้งสหรัฐและ EU ออกมาตรการทางภาษีสำหรับรถยนต์ EV ที่นำเข้าจากจีนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจีนระบุด้วยว่าแม้จีนจะให้ความสนใจถึงข้อกังวลของเขตเศรษฐกิจหลักเกี่ยวกับกำลังการผลิตส่วนเกินแต่จีนก็มีความกังวลเกี่ยวกับภัยคุกคามทางการค้าอย่างเรื่องภาษีนำเข้าเช่นกันเขากล่าวด้วยว่าเฉพาะเงินอุดหนุนจากรัฐบาลไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้อุตสาหกรรมของจีนเช่นพลังงานหมุนเวียนได้เปรียบคู่แข่งในด้านการแข่งขันแต่มาจากการลงทุนขององค์กรในการวิจัยและพัฒนาตลอดหลายปีที่ผ่านมารวมถึงการเป็นผู้ประกอบการและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ